สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนอาชีพเป็นนักดาบนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ให้ มาแมปนี้นะครับ มีนักดาบเต็มไปหมดเลย ทีนี้เราก็เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ น่าจะถึงแล้วนี่ ทีนี้เราก็คุยกับ คนนี้ก่อนเลยส่วนคนนี้นี่ต้องการเป็น Swordman ครับ ลงทะเบียนเลย พร้อม ปิด โอเค มาหาคนนี้ คนซ้ายมือ แล้วทีนี้ก็มาคุยกับคนนี้ โอ้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย แล้วทีนี้ก็มาคุยกับยาม โอเค ทีนี้ก็ เดิน ให้ผ่านอันนี้ไปเลย นี่ ปึ๊บ ค่อยเดินนะครับ นี่ ปุ๊บ จะมี3อัน ถ้าจะไม่ผิด ต้องค่อยๆเดิน ไม่งั้นเดี๋ยวต้องเดินใหม่ นี่ ผ่านไปอันที่2ละ เข้ามาวาร์ป อันนี้จะเหมือนเดินบนเชือก นะครับทุกคน แต่เดินอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ ง่ายกว่าเดินอันจริงเยอะ นี่ เดินไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็มาตรงนี้ อันสุดท้ายแล้ว นี่อันสุดท้าย ปื๊ด ปื๊ด เอ้ย ตก เอ้ย ตกลงมาแล้ว เฮ้ย ไหนดู เอ้ย ตกลงมาแล้วทำไงเนี่ย เดินมั่วๆแล้วกันครับ อุ้ย อุตส่าห์เล่นให้ดูแล้วก็ตกจนได้ ทีนี้ ต้องไปตรงไหนเนี่ย อันนี้ไม่เคยตกเลยอ่ะ โอ้ย เดินแบบมั่วๆ โอเค เดินมั่วๆมาเจอประตูจนได้ นี่ก็มาเดินใหม่ เดินใหม่ อันนี้ด่านไหนเนี่ย ด่านนี้แล้วแหละ เอ้ย ค่อยๆเดินแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวตกอีกต้องแก้มือกันอีกรอบหนึ่งไม่ไหวนะครับ เดินมาเรื่อยๆเอ้ย อย่าตกอีกแล้วกันโอเค ผ่านละ ผ่านแล้วผ่านแล้ว นี่ ผ่านแล้วตกเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอเคผ่านแล้ว ผ่านการทดสอบแล้วกดอันนี้เลยนี่ มากลายเป็น นักดาบเรียบร้อย นี่เรียบร้อยแล้วครับก็จบตอนนี้นะครับขอบคุณครับ